ผมกับผมนาย Shorty Bluejova กับศึกสามก๊กหัวร้อน เกมมือถือ RPG จัดทีมตัวละครจากสามก๊กชื่อดังนั่นเองครับ จุดเด่นของเกมนี้เลยคือแจกหนักและเยอะมากๆครับ มาถึงก็มีลิโป้ร่างมารแล้วครับโคตรเท่แถมยังแจก VIP ให้ถึงขั้น 9 เลยนะครับ และเล่นไปอีกสักพักหนึ่งก็เลื่อนขั้นมาระดับ 11 ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่ควรทำเลยหลังจากเข้ามาในเกมก็คือการรับของรางวัลในจดหมายนั่นแหละ เหมือนที่ผมเล่าให้ฟังครับ พอเราเข้ามาปั๊บแป๊บเดียวปุ๊บ VIP เด้งไปเวล 9 เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราไปเปิดดูในกระเป๋าเนี่ยมันจะมีของแจกมาอีกเพียบเลยครับ ก็อย่างเช่นเนี่ยพวกไอเทมกดแล้วได้เงินคืนได้เพชรคืนนู่นนั่นนี่ของเรียกตัวละครอะไรอย่างเงี้ยอาวุธอุปกรณ์คือแบบเยอะอะอยู่ในนี้คือเยอะมากเปิดกันไม่หวั่นไม่ไหวเลย และด้วยความที่เราเป็น VIP ครับให้เราไปเช็คที่กิจกรรมนะครับเขาจะมีรางวัลแจกด้วยตรงแพ็ค VIP เห็นไหมเนี่ยแหละครับเรามี VIP เท่าไหร่ก็รับกล่องตามเลเวลของเราได้เลยนะครับและนอกจากนี้เรายังสามารถซื้อของได้ในราคาถูกลงด้วยใช่ไหมครับปกติแล้วเนี่ยราคามันจะแพงมากเลย แต่พอเราเป็น VIP เนี่ยทุกระดับเลเวลเลยเขาจะมีการเอาของมาขายในราคาที่ถูกลงนะครับใช้ตำลึงที่เราได้ฟรีมาได้แหละซื้อได้เลย แต่ว่าอาจจะยังไม่ต้องรีบซื้อก็ได้ครับมันจะมีอีกเมนูหนึ่งด้านขวาสุดบูชาเทพเจ้าแห่งโชคลาภ อันนี้ก็คือการเอาตำลึงไปแลกตำลึงนั่นเองครับซึ่งมันจะการันตีได้สูงกว่าแน่นอนครับอย่างดูชาวบ้านเขาแลกก็ได้ครับอย่างคนเนี้ยเอา440ทองไปแลกได้กลับมา 1,435 ทองคนนี้คนเดิมเลยเอา 1,440 ทองไปแลกได้ 2,475 ทองพอเข้าใจใช่ไหมครับนั่นแหละเราเอาตำลึงเนี่ยมาแลกให้มันเป็นระดับที่สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก่อนนะครับและนี่ยังไม่ได้พูดถึงกิจกรรมต่างๆทั้งสายฟรีทั้งสายเติมเงินอีกเพียบเลยนะด้านบนเนี่ยเอาเป็นว่าว่างเอาไปลองเช็คกันดูเองแล้วกันขอรีวิวก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้รีวิวสักทีมัวแต่ดูของแจกอย่างแรกเลยก็คือจะไปดูเรื่องของการต่อสู้ก่อนจะอยู่บริเวณด้านขวาล่างนี่แหละแต่ว่าไปดูคำสั่งด่านก่อนกันละกัน ด้วยความที่เราเป็น VIP อะครับมันจะมีคำสั่งผ่านด่านอัตโนมัติอยู่นะครับก็คือเราไม่ต้องลงไปสู้เองเลยตัวเกมจะผ่านด่านให้แต่ว่าเพื่อเป็นการสาธิตเนาะเดี๋ยวผมจะลงไปสู้ด่านหนึ่งให้ดูกันละกันก่อนจะลงไปต่อสู้ก็เตรียมทัพกันก่อนนะครับก็คือการจัดทีมนั่นเองครับเกมนี้เราจัดได้ทั้งหมด6คนด้วยกันนะครับเวลาจัดก็ง่ายๆแตะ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 ได้เลยนะครับแล้วก็พยายามดูธาตุด้วยเกมนี้มันมีระบบธาตุนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของสายอาชีพด้วยแต่อันนี้อาจจะต้องเข้าไปดูในรายละเอียดแต่ละตัวละครนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีก็แล้วกันเนาะจัดตามที่มีไปก่อนเอาตัวเก่งๆใส่ไปก่อนส่วนการต่อสู้ของเกมนี้ก็ไม่มีอะไรพิสดารเลยครับเพราะว่าตัวเกมจะมีคูณ3ให้มีคำสั่งนำทางกับ auto ให้ครับคือเกมนี้เราเดินได้นะเราแค่คลิกที่หน้าจอเดินได้เลยครับบางทีศัตรูเขาใช้ skill แบบมีอาณาเขตกว้างอะไรเงี้ยเราก็สามารถเดินหลบหลีกได้เลย จริงๆมันยังมีอีกลูกเล่นหนึ่งด้านขวาล่างก็คือคำสั่งไฟฟ้านั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเก็บเกจเต็มปั๊บกดได้เลยครับแล้วก็กดให้ตรงจังหวะอีกอย่างกับเกมแนวดนตรีเลยเห็นไหมเนี่ย ก็อย่างที่เห็นครับว่าความเสียหายนี่คือเยอะขึ้นมากเลยครับแต่จริงๆเราไม่ต้องกดก็ได้นะแต่แค่มันจะไม่แรงเท่านั้นเองก็แนะนำว่าให้กดกันละกันเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมลุยต่อไม่ได้แล้วแบบผมนะครับก็คือเขาบอกว่าต้องให้เลเวลของเราเนี่ย26 ก่อนหมายถึง ID หลักนะครับอ้าวแล้วเราทำอะไรได้บ้างก็ไปเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในเกมเช่นนี่เลยด้านบนครับมันจะมีระดับสูงก็คือระดับที่มันยากกว่าปกตินั่นเองครับไอ้พวกนี้เนี่ยลงแล้วก็จะได้รับของเป็นจำนวนมากเลยก็ถ้าเกิดว่าลงไหวก็ลงด้วยกันละกันอันนี้ผมเริ่มลงไม่ไหวแล้วต้องไปอัปเกรดตัวละครก่อนหรือไม่ก็อาจจะไปลงด่านก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับคือถ้าเกิดเป็นระดับยากเนี่ยมันจะลงได้วันละ3ครั้งแล้วเราสามารถใช้คำสั่งกวาดล้างได้เลยทันทีไม่ต้องดูแอนิเมชัน ส่วนการต่อสู้รูปแบบอื่นๆจะอยู่ด้านขวาล่างใกล้ๆกับด่านนั่นแหละครับเดี๋ยวไปดูท้าทายก่อนละกันในช่วงต้นที่จะเปิดมี 3 อย่างด้วยกันนะครับอันแรกเป็นล่าสมบัติอันนี้จะเป็นสมบัติที่เอาไว้ติดตั้งให้กับตัวละครได้นะครับแล้วจะหามาได้ไงใช่ไหมเราต้องไปแย่งชิงจากผู้เล่นอื่นนั่นเองครับก็คือคลิกเข้าไปได้เลยมันจะมีบอกว่ามีใครเนี่ยที่ถือของไอเทมชิ้นนี้อยู่แล้วก็กดแย่งได้เลยไม่มีแอนิเมชันครับกดปุ๊บมันก็จะแย่งเลยทันทีถ้าเกิดว่าแย่งสำเร็จก็จะได้มาแล้วเห็นไหมครับนั่นแหละก็ไปแย่งให้ครบเลยครับผมแล้วถ้าเกิดว่าคนไหนที่เขาเก่งๆหน่อยอ่ะมันก็จะขึ้นว่ามีโอกาสสูงที่จะแย่งชิงได้แต่ว่าไม่สามารถกดแย่งแบบ5ครั้งได้คือแย่งได้แบบทีละครั้งเท่านั้นแล้วพอเราแย่งครบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมรีบผสมนะเพราะว่าถ้าเกิดเรายังถือไอเทมพวกนี้อยู่ก็อาจจะโดนคนอื่นมาแย่งได้นั่นเองครับส่วนนั้นต่อมาท้าทายรายวันนะครับอันนี้เป็น dungeon ประจำวันนั่นเองครับลงแล้วได้ EXP ได้เงินได้ไอเทมสำหรับการตีบวกมากมายนะครับวันหนึ่งจะลงได้3ครั้งอย่าลืมมาลงให้หมดเลยก็แล้วกันเนาะส่วนบรรยากาศต่อสู้ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากด้านนอกนะครับผมอันนี้ก็ขอข้ามไปไวๆก็แล้วกันนะ ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งผ่านการทดสอบอันนี้อารมณ์มันจะประมาณ roguelite ครับก็คือเขาจะให้เราเนี่ยต่อสู้ไปทีละชั้นชั้นชั้นนะครับและเราเลือกได้ด้วยนะว่าจะไปสู้กับศัตรูที่อ่อนแอหรือว่าเก่งๆถ้าเกิดว่าเราไปสู้กับตัวละครที่เก่งๆอ่ะก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมด้วยทีนี้เราชนะครบ3ชั้นแล้วเนี่ยเขาจะให้เราเลือกครับว่าเราจะซื้อ buff อะไรจำดาวได้ไหมถ้าเกิดเราเลือกแบบยากสุดเราจะได้5ดาวไงก็ยิ่งมีดาวเยอะก็ยิ่งซื้อ buff ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับและอย่าลืมมารับรางวัลที่ด้านขวาด้วยนะครับเขาจะมีเหมือนกับให้เราเก็บดาวไงเก็บครบก็รับรางวัลเพิ่มเติมได้ ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก็คือการแข่งขันนั่นเองนะครับอันนี้คือเกี่ยวกับ arena นั่นเองครับช่วงต้นก็จะเปิดแค่อันเดียวคือสนามประลอง อย่างแรกที่อยากให้ทำเลยคือมาจัดแนวทัพก่อนนะครับเพราะว่าบางทีเราเปลี่ยนตัวเปลี่ยนอะไรมาใช่ไหมล่ะจัดเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดที่เป็นไปได้ก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะครับแล้วเราก็ไปดูว่าค่าพลังเราเท่าไหร่ศัตรูเท่าไหร่นะครับอย่างเงี้ยคือศัตรูค่าพลังน้อยกว่าผมเกือบหมื่นเลยใช่ไหมแล้วอันดับเขาอยู่สูงด้วยถูกไหมตัวเลขยิ่งน้อยก็หมายถึงอันดับยิ่งสูงใช่ไหมครับโอ้โหแล้วดูอันดับ10 200,000 กว่าจะไหวไหมเนี่ยงั้นเดี๋ยวตีคนที่ค่าพลังต่ำๆหน่อยละกันไปลุย สู้กันที่น้ำตกเลยครับผมเป็นไงครับแต่ละคนกระโดดหวดกันตูมตามตูมตามเลยครับ ไหวไหมเนาะ คือฝั่งเขาก็มาล้วงหลังเราเราก็ไปล้วงหลังเขา <laughs> ตีกันโนนัวโนนัวโอ้โหควงกันสนั่นหวั่นไหว ลิโป้เราเลือดยังไม่ลดไม่เป็นไรครับขอแค่ลิโป้ยังยืนอยู่ก็เพียงพอแล้วลิโป้มาช่วยแนวหลังแล้วใครไม่รู้มาล้วงหลัง อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้จะตายแล้วอีก2คน อย่าเพิ่งฮิวนะขอฆ่าก่อนโอเคแตกไปอีก2คนครับดูทรงแล้วผมน่าจะชนะแล้วล่ะ ดูด้านขวาบนได้เนาะจะมีบอกหลอดเลือดของแต่ละคนอยู่นะครับอันนี้ก็มีกล่องให้เราเลือกด้วยนะ1ใน3อันนี้ก็แล้วแต่เราเลย เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกระชับปองกันบ้างดีกว่านะครับอยู่ที่โรงสุรานั่นเองครับด้านซ้ายล่างสุดเลยเนาะจะมี2ตู้นะฮะก็คือตู้ปกติกับตู้พรีเมียมงั้นเดี๋ยวไปเปิดตู้พรีเมียมเลยละกันคือเกมเขาแจกตั๋วมาให้เปิดอยู่แล้วนะครับงั้นก็เอาเลยมา ดูซิได้อะไรบ้าง ได้เตียวหุยเลยนะครับผมโอ้โหได้เลยแต่ถ้าอันเนี้ยเป็นจิ๊กซอว์ไงยังไม่ได้ไงโอเคได้เตียวหุยมาแล้วนะครับเล่าปี่มาแล้วเตียวหุยขาดกวนอูสินะลองหาดูสิ ไอเอ่ยรอบนี้เป็นเตียนห้องนะครับผมแต่ว่าเป็นสีม่วงไงถ้าเป็นสีส้มๆจะดีกว่าสีม่วงเนาะ เดี๋ยวเปิดต่อ ได้ตันโกงนะฮะโอเคโอเคอ่ะเปิดต่อ รอบนี้อ้าวเตียวก๊ก แต่ว่าเป็นชิ้นส่วนนะครับโอ้ยสีแดงนี่คือดีสุดในตอนนี้เนาะอ่ะเปิดอีกเปิดอีกรอบนี้ได้ซัวเอี่ยมนะครับซัวเอี่ยมอ่านถูกว่าไม่รู้นะไม่ค่อยแม่นสามก๊กด้วย รอบต่อมาโอ้โหโจโฉแต่ว่าเป็นชิ้นส่วนนะครับแล้วก็ได้กงสุนจ้านมานะฮะเปิดต่อสีหมดยังไม่หมดนะครับตั๋วอย่างเยอะรอบนี้ได้ใครเนี่ย ไม่ได้ใครเลยใช่ไหมเป็นจิ๊กซอว์หมดเลยนะครับผมไม่เป็นไรไม่ว่ากันเปิดต่อ ได้อุยเอียนมาครับผมแล้วก็ได้ชิ้นส่วนเตียวเซียนด้วยแต่ผมมีแล้วไม่เป็นไรเปิดอีกอ๋อคราวนี้ตั๋วหมดแล้วครับจะใช้ตำลึงแทนแล้วแต่ว่าเดี๋ยวตำลึงผมจะเอาไปแลกดีกว่าเก็บให้ครบ 55,000 ตัวเรทของการเปิดกระชับปองเกมนี้ผมหาไม่เจอนะไม่รู้ว่าเขาเขียนอยู่ที่ไหนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องการันตีเนี่ยดูด้านขวาได้ครับเปิด150ใบเนี่ยเราจะได้กล่องเลือกขุนพล S บวก4ตัวแล้ว S บวกมันมีใครบ้างเรากดดูรายชื่อได้นะครับเนี่ยเขาจะมีบอกอยู่ S บวกก็คือพวกนี้นะครับไม่ใช่ SS นะคนละตัวกันนะต้องเป็น S บวกนะครับผมเนี่ยพวกเนี้ยลองดูกันแล้วกันครับมีหลายสิบคนอยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดไปครบ500เนี่ยเราจะได้กล่องเลือกขุนพลระดับ SS 4 ตัวเลือกนะครับก็จะมีฮองตงซุนเกียนโจโฉและเตียวก๊กเท่านั้นนะครับและ800 ครั้งนะครับเราจะได้รับชิ้นส่วนของอีเกียสแน่นอน150นะครับคือเป็นตัวละครนะเนี่ยเป็นระดับ SS ธาตุลมนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปอัปเกรดตัวละครกันดีกว่าครับจริงๆเข้าคำสั่งจัดทัพก่อนก็ได้นะมันก็คือการติดตั้งพวกอุปกรณ์นั่นแหละครับกดสวมทันทีเลยก็ได้ก็จะมีการติดตั้งให้อัตโนมัตินะครับแล้วก็จะมีคำสั่งพัฒนาชุดก็คือตีบวกอัตโนมัตินั่นเองนะครับจำอันนี้ได้ไหมหยกเขียวที่เราไปปล้นชาวบ้านเข้ามา ถ้าเกิดว่าจะอัปเกรดเจ้าเนี่ยเราต้องคลิกเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมมาอัปเกรดหนังสือดีกว่าเพราะว่าอันนี้เป็นสีแดงนะคลิกเข้ามาเสร็จปั๊บมันจะมีการหลอมเห็นไหมครับนั่นแหละการหลอมเนี่ยก็คือเป็นการตีบวกเจ้านี่โดยเฉพาะจะไม่เหมือนกับอุปกรณ์ชิ้นอื่นที่ตีบวกจากด้านนอกได้นะครับแล้วมันก็จะมีอย่างอื่นด้วยนะเช่นการเจียระไนสุ่ม option ที่มันดีขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยการเพิ่มดาวการฝังของอะไรเงี้ยครับก็มีเหมือนกันแต่ว่าผมยังเล่นไม่ถึงไงบางอันมันยังไม่เปิดนะครับอันนี้ก็ลองมาเล่นกันดูเองแล้วกันเนาะ ส่วนพวกอาวุธและเครื่องป้องกันพวกเนี้ยมันก็มีการหลอมการเจียระไนเหมือนกันนะครับก็แค่คลิกเข้าไปที่อุปกรณ์แล้วดูด้านซ้ายเห็นไหมครับนั่นแหละหลักการเดียวกัน ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มั่นใจว่าจะจัดทีมยังไงดีนะครับมีตัวละครเยอะเลยดูด้านซ้ายก็ได้ครับมันจะมีคำสั่งเพิ่มอยู่แล้วก็จะมีคำสั่งแนะนำจัดทัพเห็นไหมครับนั่นแหละแล้วถ้าเกิดเรามีตัวละครตามที่กำหนดเนี่ยได้รับรางวัลเพิ่มเติมอีกด้วยนะ ส่วนการอัปเกรดตัวละครเนี่ยก็จะอยู่ที่คำสั่งแม่ทัพข้างๆกับจัดทัพเมื่อกี้นั่นแหละครับผมเดี๋ยวไปอัปเกรดเตียวฮุยก่อนนะกันเมื่อกี้เพิ่งได้มาเนาะอัปเกรดมีอะไรบ้างอันนี้คือการเลื่อนขั้นนั่นเองครับปกติชื่อสีขาวไงเลื่อนขั้นเสร็จปั๊บก็จะกลายเป็นสีเขียวเป็นเขียว1เขียว2น้ำเงินอะไรเงี้ยครับก็เลื่อนระดับไปได้เรื่อยๆเลยตราบใดที่มี item นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับจะมีการเพิ่มดาวด้วยก็ถ้าเกิดว่าได้จิ๊กซอว์มาครบเนาะก็สามารถเลื่อนขั้นได้อย่างเช่นเตียวเซียนไงตอนนี้ครบแล้วเลื่อนขั้นเลยดีกว่าครับจะได้รับ skill ใหม่ๆมาด้วยนะครับส่วนการอัปเกรดนะครับอันนี้คืออัปเกรดเลเวลนั่นเองครับพอดีเพิ่งได้เตียวฮุยมาก็อัปเกรดซะหน่อยละกันครับเลเวลจะได้ทันปาร์ตี้หลักส่วนต่อมาเป็นทักษะหรือว่า skill ประจำตัวละครนั่นเองครับเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยการใช้เงินกับแต้ม skill นั่นเองครับแต้ม skill เนี่ยเขาจะมีให้20แต้มเท่านั้นนะครับแต่ว่าทุกๆ5นาทีเนี่ยเขาจะมีการฟื้นฟูให้10แต้มเพราะฉะนั้นอย่าลืมมาอัปเกรดด้วยนะครับไม่งั้นเสียดายแย่เลยครับส่วนสุดท้ายจะเป็นรายละเอียดของตัวละครนะครับถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครครบตามที่กำหนดก็จะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมขึ้นไปด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมาก็คือคำสั่งเลี้ยงดูนะครับคำสั่งเลี้ยงดูเนี่ยก็สามารถเพิ่มความเก่งให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันอย่างเช่นอันแรกคือดาวแม่ทัพอันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับถ้าเกิดมีการแจ้งเตือนแบบนี้ก็อัปเกรดได้เลยจบแค่นี้เลยนะครับมันจะมีการบวก status ให้กับทุกขุนพลนั่นเองครับ ส่วนนั้นต่อมาค่ายกลทหารศิลา8ประตูชื่อโคตรเท่เลยใช่ไหมอันนี้คืออัปเกรดตามก๊กนั่นเองนะครับผมอยากจะอัปเกรดก๊กไหนก่อนก็เลือกได้เลยเต็มที่นะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะอัปเกรดหมดเลยก็อันบนสุดเนาะส่วนตัวผมก็ว่าจะอัพอันนี้แหละเพราะว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าจะได้ใช้ก๊กไหนเยอะอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วไม่ใช่อยู่ดีๆจะอัปเกรดขั้นสูงๆได้เลยนะต้องผ่านขั้นที่ต่ำกว่ามาก่อนเลเวล7นะครับเขาเขียนบอกอยู่เห็นไหมต้องอัปเกรดป้องกันกายกับป้องกันเวทให้ได้ระดับ7ทั้งคู่ก่อนถึงจะอัพพลังโจมตีได้อะไรแบบนี้เป็นต้น และอีกอันนึงคือกลองรบอันนี้สำหรับสายเปย์นะจ๊ะเติมไปเลย490 บาทจะได้รับ buff แทบจะทุกอย่างเลยครับ เอาล่ะก่อนจากลากันไปเราไปดูตั้งค่ากันหน่อยดีกว่าครับอยู่ด้านซ้ายบนเลยครับที่เป็นรูปของเรานั่นเองนะครับก็มันจะมีให้เราเปลี่ยนชื่อด้วยนะเกมนี้เขาไม่ได้บังคับตั้งชื่อตั้งแต่แรกนะครับเปลี่ยนได้ที่นี่เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างครับจะมีการตั้งค่าด้วยซึ่งอันเนี้ยสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะครับก็อย่างที่บอกเกมเนี้ยเราเน้นความคลาสสิกนะครับกราฟิกอาจจะไม่ได้เน้นอะไรมากมายนักเนาะ เอาล่ะก่อนจากลากันไปเดี๋ยวผมจะแจก item code นะครับเกมนี้ต้องเข้าไปล็อกอินผ่านทางเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับเมื่อเราล็อกอินด้วย ID เดียวกันตัวเกมจะรู้นะครับว่า username ของเราคืออะไรแล้วเราก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นตัวเกมก็รู้อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวละครเห็นไหมเขารู้หมดเลยถ้าเกิดว่าเราล็อกอินด้วย ID เดียวกันนะครับแล้วก็ใส่ item code เข้าไปก็คือ 3KH Shorty นะครับพิมพ์ตัวใหญ่ตัวเล็กตามนี้เลยครับแล้วก็กด redeem ได้เลย ไหนลองดูหน่อยซิว่าจะได้อะไรบ้างนะครับโอ้โหขึ้นว่า Influ Shorty Bluejova เหรอเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหดูเป็นไงป้ายเปิดกระชับปอง60นะครับป้ายเลือกสัตว์เลี้ยงอีก20แต่ว่าเป็นจิ๊กซอว์เนาะส่วนอีกอันนึงคือเป็นกล่องชิ้นส่วนระดับ SS นะครับอันนี้ก็คือเลือกได้ตามรายชื่อนี้เลยครับกวนอูลิโป้สุมาอี้จิวยี่และอื่นๆอีกมากมาย และผมได้ข่าวมาอีกว่าอินฟลูเอนเซอร์หลายท่านก็ได้โค้ดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นลองไปดูคลิปของหลายๆช่องกันละกันเนาะจะได้ item code ไปกันอย่างทั่วหน้า และผมจะบอกว่าไม่ได้มีแค่นี้นะครับถ้าเปิดดูในเว็บไซต์เนี่ยจะเห็นว่ามี item code อื่นๆอีกนะครับนี่เป็นไงหมดอายุเท่านั้นเท่านี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้พร้อมกับตัวโค้ดเลยก็แล้วกันมีบอกชัดเจนเลยว่าได้อะไรบ้างนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าแจกโคตรเยอะเยอะแบบไม่บรรยะบรรยังจริงๆและถ้าเกิดอยากได้ item code มากกว่านี้ก็ไปซื้อเถ้าแก่น้อยได้เลยครับตอนนี้เขามีกิจกรรม collab กันอยู่นะฮะก็ซื้อมาได้เลยครับเราจะได้รับ item code ที่อยู่ในซองเถ้าแก่น้อยนี่แหละแล้วก็ต้องดูให้ดีนะครับว่าเป็นซองเก่าซองใหม่ถ้าเป็นซองที่มีกิจกรรมจะต้องมีสามก๊กหัวร้อนอยู่ที่หน้าซองด้วยนะครับ และนอกจากนี้ถ้าเกิดได้มีการไปซื้อของตามเครือของเถ้าแก่น้อยครับไม่ว่าจะเป็น Bobber Dog ใช่ไหมเถ้าแก่น้อยแลหรือว่า71หมูกระทะเนี่ยก็จะได้รับแต้มสะสมมาใช้ในเกมนี้ได้ด้วย และแต้มเนี่ยเราสามารถเอาไปแลกของได้ผ่านทางเว็บไซต์ของเขาเลยนะครับดูใต้คลิปครับผมจะทิ้งไว้ให้ทุกอย่างเนาะก็จะมีอันนี้ที่ผมสนใจคือเถ้าแก่น้อยที่เป็นสัตว์เลี้ยงในเกมนี้แล้วก็เป็นเถ้าแก่น้อยโทเค็นด้วยนะครับโอ้ใครที่เล่นพวก NFT ก็อาจจะแลกเก็บไว้ก็ได้นะส่วนของแลกอื่นๆก็มีนะครับอย่างเช่นพวกของอัปเกรดอะไรต่างๆแบบนี้ ทีนี้เรามาพูดถึงแพ็คเติมเงินกันบ้างดีกว่าครับเผื่อท่านผู้ชมติดใจครับ VIP 12 ไม่พออยากจะเติมเงินเพิ่มเนี่ยไปดูด้านบนได้เลยพวกแพ็ครายวันเติมเงินครั้งแรกแล้วก็การเติมเงินไอ้พวกนี้เนี่ยแหละครับเขาก็จะมีรวมแพ็กเกจขายในราคาถูกมาเพียบเลยถ้าเป็นผมเนี่ยผมสนใจพวกแพ็ครายวันรายเดือนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นอันนี้ละกันออนไลน์ทุกวันได้รับทองมากมายเนี่ยดูดิ15 บาทเท่านั้นเองครับนี่คือบัตรรายเดือนนะ15 บาทได้ทอง300เลยทันทีแล้วก็ได้ทอง200ทุกวัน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 นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบพรีเมียม75 บาทนะครับเติมปุ๊บได้เลย 1,500 แล้วก็ทุกวันเนี่ยได้อีก 1,000 เรียกได้ว่าโคตรถูกครับเกมนี้ถูกมาก และในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยยังมีแพ็กเกจขายในราคาโคตรถูกอยู่ด้วยนะ อย่างเช่น 10,000 ทองเนี่ย50 บาทเองถูกปะล่ะโคตรถูกเลย ส่วนอันนี้ทอง 1,000 ป้ายอัญเชิญพรีเมียม 30 อัน 50 บาทเองโคตรถูกเลยอะถูกมากๆ แล้วมันยังสามารถเติมเงินเข้าไปผ่านในเว็บไซต์นี้ได้อีกด้วยนะครับ ก็สามารถใช้บัตรเครดิต QR Code True Money AIS Razer ได้หมดเลยครับ สะดวกมาก ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ใครที่คิดถึงเกมแนวสามก๊ก RPG พิมพ์นิยมที่แจกหนักๆ แล้วก็ศึกสามก๊กหัวร้อนเป็นหนึ่งในคำตอบครับ